สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ฝรั่งใจหล่อแบกกีตาร์เล่นดนตรี อาสาช่วยหาทุนให้นักเรียน ที่เมืองกาญจน์ เพจบิ๊กเกรียนแชร์เรื่องราวสุดน่ารักของนักท่องเที่ยวใจหล่อ อาสาเล่นกีตาร์ช่วยหาทุนการศึกษา ให้กับนักเรียนชายขอบจังหวัดกาญจนบุรี เฟซบุ๊กบิ๊กเกรียนได้เผยภาพถ่ายสุดน่ารักของนักท่องเที่ยวชายชาวต่างชาติคนหนึ่ง ในจังหวัดกาญจนบุรี ที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่ยังเป็นคนอาสาเล่นกีตาร์ช่วยหาทุนการศึกษา ให้กับเด็กหญิงตัวน้อยในภาพอีกด้วย ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมหนุ่มคนนี้กันอย่างมากมาย โดยภาพบรรยากาศเหล่านี้มักจะพบเห็นกันอยู่เป็นประจำ ที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ มาอาสาช่วยน้องๆไปเล่นดนตรี ตามสถานที่ต่างๆอยู่บ่อยครั้ง โดยมีจุดประสงค์เพื่อช่วยหาทุนการศึกษา ให้แก่เด็กนักเรียนชายขอบในเมืองกาญจน์ นับเป็นเรื่องราวดีๆ ที่น่าส่งต่ออย่างยิ่งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ